สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถยนต์ขนาดเล็กไว้ใช้งานสักคันนะคะ อยากแนะนำคันนี้ให้รู้จักค่ะสำหรับคันนี้เนี่ยเป็น Nissan March 1.2 VL ค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเซลล์แอร์ที่ปรึกษาด้านการขายบริษัท Thorauto นะคะลูกค้า วันนี้เรายังอยู่กันที่ Thorauto สาขา 2 ถ้าลูกค้านะคะสนใจนะคะอยากมาดูตัวรถนะคะ มาดูได้ที่นี่เลยแยกมีนบุรีนะคะ สุวินทวงศ์ซอย 1/1 นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะแอร์พามาชมคันนี้ค่ะ คันนี้เป็น Nissan March นะคะ 1.2 VL นะคะ คันนี้นะ March เนี่ยนะคะเป็นรถยนต์ขนาดเล็กที่ประหยัดน้ำมัน แล้วตัวนี้เป็นตัวท็อปของรุ่น March นะคะ ลูกค้าคะ มาค่ะ เดี๋ยวแอร์จะพาชมรอบๆตัวรถนะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ ด้านหลังให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ตัวโครงสร้างเพิ่มเติมด้วยนะคะเพื่อประกอบการตัดสินใจของลูกค้านะคะ ลูกค้าสำหรับราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 169,000 บาทเท่านั้น ถ้าลูกค้าซื้อสดนะคะเราไม่คิดแวตนะ 7% นะคะ ลูกค้าติดต่อมาได้เลยนะคะเซลล์แอร์ที่เบอร์ด้านล่างนี่เองนะคะมาเริ่มดูที่แต่ฝากระโปรงรถนะคะ ฝากระโปรงรถคันนี้ได้เป็นสีขาวสีเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้าค่ะไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยเคลมไม่เคยทำสีมาแน่นอนนะคะ สีขาวนะคะเหลี่ยมสันคมชัดเลยลูกค้าด้านไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้า multi reflector แบบนี้นะคะ เราก็มีไฟเลี้ยวมาในตัวเรียบร้อยนะคะ ใช้งานได้ตามปกติทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ ลูกค้าคะตัวโคมนะคะคันนี้เดี๋ยวก่อนส่งมอบให้ลูกค้าถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็จะต้องขัดทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้คือสภาพเดิมๆนะคะ ยังไม่ได้คลีนยังไม่ได้สปานะลูกค้าสำหรับริ้วรอยแบบนี้นะคะอันนี้คือยังไม่ได้เก็บงานนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเราทางช่างเรานะ จะมีการเก็บงานเก็บรายละเอียดนะคะเล็กๆน้อยๆให้ลูกค้า แต่รับรองว่ารถของเราไม่มีประวัติการชนหนัก ไม่มีประวัติการเคลมไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะคะเคลมในที่นี้หมายถึงเคลมหนักนะคะลูกค้าคะถัดลงมานะคะ โลโก้นิสสันอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ แล้วกระจังหน้านะคะตัดด้วยสีดำแบบนี้เป็นรังผึ้งแบบนี้เลย ถัดลงมาที่ตัวล้อเนี่ยคันนี้ได้เป็นล้อขอบ 15 นะคะ ลูกค้าเป็นล้อเดิมล้อแท้จากโรงงานล้ออลลอยแบบนี้สีเทาเลยค่ะถัดขึ้นมาเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะคันนี้เนี่ยมีไฟเลี้ยวด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะติดมาให้ด้านข้างของตัวรถ กระจกมองข้างของคันนี้นะคะ เป็นสีขาวนะคะ ลูกค้าสีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่ด้านล่างมาเรียบร้อยแล้วก็ด้านทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะเพิ่มเติมสำหรับคันนี้นะคะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วรอบคันเลย แล้วก็ติดต่อพรบภาษีมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะซื้อรถกับเรานะคะดียังไงขออนุญาตชี้แจงนะคะซื้อรถกับเรานะคะฟรีค่าจดนะคะฟรีค่าจด ค่าโอนไม่ใช่ค่าจด สำหรับภายในนะคะ เปิดมาแล้วนะคะเบาะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะลูกค้าคอนโซลกว้างๆเลยจ้ะลูกค้าค่ะอ่ะเดี๋ยวแอร์จะพาดูนะคะตัวโครงสร้างเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะถัดมาเลยค่ะเสา B นะคะเสา B ฝั่งนี้นะคะลูกค้าน็อตเดิมน็อตแท้จากโรงงานแบบนี้เลย นะคะลูกค้าไม่เคยแกะไม่เคยไขนะลูกค้าดูได้เลยแต่อันนี้คือสภาพอะยังไม่ได้คลีนนะลูกค้าถ้าลูกค้าซื้อไปอะยังไงเราต้องคลีนให้ก่อนอยู่แล้วนะคะทำความสะอาดสปาให้อีกทีหนึ่งนะคะด้านข้างมีโลโก้ March แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะแกะตัวโครงสร้างให้ลูกค้าดูนิดหนึ่งนะคะ ตัวโครงสร้างนะคะแบบนี้เลยเม็ดดอทแน่นๆชัดๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้าโครงสร้างไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอนะลูกค้าดูได้เลยนะคะ สภาพเดิมๆแน่นอนนะคะจากโรงงานมาแบบไหนเรามาแบบนั้นแต่อันนี้ขออนุญาตแจ้งอีกทีนะสภาพคือยังไม่ได้คลีนยังไม่ได้ทำความสะอาดนั่นเองนะคะลูกค้าขา เมื่อกี้แอนลืมจะแจ้งลูกค้าว่าซื้อกับเรามันดียังไงนะคะซื้อกับเราก็คือฟรีค่าจัดนะคะค่าจัดไฟแนนซ์แล้วก็ค่าโอนนะคะลูกค้าขา แถมทางเรารับประกันเครื่องกับเกียร์ให้นะคะตลอด1ปีเต็มเลยลูกค้าแล้วถ้าบอกว่าจะซื้อกับแอร์มีของแถมให้ลูกค้าด้วยนะคะก็คือเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะสำหรับของแถมอย่างแรกก็คือกล้องบันทึกหน้าบันทึกหลังนะลูกค้าขาหรือว่าลูกค้าจะเลือกเป็นพรม diamond cut นะคะมีให้เลือกนะ20สีลูกค้าเลือกได้เลยอ่ะมาต่อกันเลยค่ะภายในด้านหลัง legroom กว้างเลยนะคะลูกค้านั่งได้สบายๆนะคะเบาะหนังสีดำสะอาดแบบนี้เลยนะคะ มาค่ะมาดูที่ด้านท้ายของคันนี้นะคะด้านท้าย มีเซ็นเซอร์4จุดด้วยกันนะคะลูกค้า คันนี้น่าจะเป็นได้ท่อแต่งมาด้วยนะลูกค้าขอเพิ่มออปชันให้สักนิดนึงคันนี้อ่ะได้ท่อปลายแต่งมาแบบนี้เลยคันนี้นะคะ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายหลอดฮาโลเจนแบบนี้นะคะมีนิสสันมีคำว่า March อยู่ด้านท้ายฝั่งซ้ายแบบนี้นะคะ สำหรับคันนี้ Nissan March เนี่ยประหยัดน้ำมันนะคะเครื่องยนต์ 1,200 เครื่องยนต์ค่อนข้างเล็กแต่ว่าถือว่าคุ้มนะคะสำหรับราคานี้อ่ะ ข้างหลังนะคะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้าขาสามารถพับเบาะด้านหลังลงไปนะคะ สำหรับเก็บของได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเปิดดูเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ มีเบาะยางรองเรียบร้อยเขียนว่า March Eco Car นั่นเองนะคะลูกค้า สวยสภาพเบาะยังอ่ะ ด้านล่างนะคะมียางอะไหล่ให้เรียบร้อยแล้วก็อุปกรณ์แม่แรงเครื่องมือต่างๆนะคะสำหรับใช้ในกรณีฉุกเฉินยางแตกยางบิดยางรั่วนะคะยาง อ่ะมาดูที่ฝาท้ายนะคะหัวน็อต ดูได้เลยนะคะโลโก้ต่างๆจากโรงงานอยู่ครบนะคะหัวน็อตเดิมนะคะลูกค้าขาไม่แกะไม่ไขแน่นอนนะคะ เพิ่มเติมได้เลย เดิมๆทั้งคันแน่นอนนะคะ มาค่ะถัดมาดูที่ฝั่งนี้เพิ่มเติมนะคะฝั่งนี้เป็นฝั่ง ผู้โดยสารนะคะ กว้างๆสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยค่ะลูกค้าขา เบาะหนังสีดำเลย ไปดูฝั่งคนขับกันสักนิดนึงอ้อคันนี้นะคะเป็นระบบมือเปิดแบบ keyless นะคะลูกค้าเปิดโดยไม่ต้องใช้กุญแจได้นะคะนี่เปิดเข้าไปได้เลย แต่หมายถึงว่าในกรณีว่าแต่กุญแจต้องอยู่กับตัวนะคะแต่แค่ไม่ต้องยกกุญแจออกมาไขนะคะอ่ะพวงมาลัยคันนี้นะคะได้เป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะธรรมดาแบบนี้เลย เลขไมล์นะคะขอแจ้งอีกทีเลขไมล์ของคันนี้นะคะอยู่ที่ 120,000 เท่านั้นนะคะเดี๋ยวแอร์ขออนุญาตสตาร์ทให้ดูกันก่อนนะคะ โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคันนี้นะคะปุ่มจะมีปุ่มสตาร์ทอยู่ด้านข้างแบบนี้นะคะ ขออนุญาตสตาร์ทปึ๊บนะคะ สตาร์ทเรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้าเลขไมล์ขึ้นมาเรียบร้อยนะคะ 122,500 22,252 นะคะ อ๋อสภาพสวยๆเลยจ้ะพี่จ๋าคันนี้เลยนะ ขออ่ะถัดขึ้นมาค่ะตรงนี้นะคะช่วงคอนโซลกลางนะคะ ได้เป็นแอร์ระบบได้เครื่องเสียงขออนุญาตขออภัยค่ะคันนี้ได้เป็นเครื่องเสียงเดิมเครื่องเสียงแท้จากโรงงานนะคะฟัง FM AM CD ได้นะคะอันนี้แล้วก็ ถัดลงมาค่ะระบบแอร์นะคะเป็นระบบแอร์ออโต้นะคะสวยเลยนะคะทรงกลมแบบนี้ตัดสีดำนะคะคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะเบรกมืออยู่ตรงนี้นะคะอันนี้ยังไม่ได้ clean นะลูกค้ากลับขออภัยนะคะอ่ะอันนี้แล้วก็มีช่องใส่ของเรียบร้อยนะคะคันนี้ ถัดมาดูที่ฝั่งนี้ประตูฝั่งนี้กันบ้างนะคะแผงประตูนะคะคันนี้ได้เป็นระบบ กระจกนะคะไฟฟ้า4บานด้วยกันนะคะออโต้ฝั่งคนขับแล้วก็ระบบ central lock นะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวล็อกกระจก ถัดไปพาไปดูกันต่อที่ตัวห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะ ลูกค้าเปิดให้ดูเลยว่าเป็นยังไงเดี๋ยวลูกค้าจะได้สบายใจว่าได้เครื่องเดิมเครื่องแท้สำหรับราคานี้นะคะฟรีแวตด้วยนะคะลูกค้าขา ไปดูที่ตัวห้องเครื่องเดี๋ยวเพิ่มเติมให้นี้ให้สักนิดนึงดีกว่าด้านโครงสร้างนะโครงสร้างฝั่งคนขับนะลูกค้าจ๋า เม็ด dot เม็ดอาร์คชัดแบบนี้เลยเห็นไหม โครงสร้างเดิมโครงสร้างแท้จากโรงงานนะคะรถไม่เคย มีประวัติชนหนักแน่นอนเสาบีเพิ่มเติมสักนิดเสาบีฝั่งคนขับนะจ๊ะ น็อตนะไม่เคยแกะไม่เคยไขนะพี่จ๋าดูได้เลยนะเช็คเลย นี่อันนี้เป็นแผ่นเพจเติมลมยางนะคะว่าต้องใช้เท่าไหร่นะ บ่าแอปเปิดเครื่องยนต์เรียบร้อยละเดี๋ยวมาดูตัวเครื่องยนต์กันสักนิดหนึ่งนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเปิดเรียบร้อยแล้วได้เป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็กนะคะเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนี่เป็น ecocar นะคะคันนี้นอกจากประหยัดน้ำมันแล้วนะลูกค้าเป็นระบบ eco นะไออยากแนะนำนะเพราะว่าเป็นราคาถูกด้วยอะ เพิ่มเติมภายในให้สักนิดนึงอะดูแผ่นเพจก่อนเลยนะเพจติดด้านในนะลูกค้าจ๋า แน่นๆแบบนี้เบ้าโช้คอย่างนี้เลยนะคะคานด้านหน้าเป็นคานเดิมคานแท้จากโรงงานนะคะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักแน่นอนนะคะสติกเกอร์อยู่ครบนะคะ เบ้าโช้คฝั่งนี้ก็ยังสวยๆอย่างนี้เลยนะคะฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมฝากระโปรงแท้จากโรงงานนะคะพี่ๆสติกเกอร์อยู่ครบเม็ด dot อยู่ครบนะจ๊ะพี่จ๋านี่มีสติกเกอร์มอก.ติดอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะถ้าพี่ๆสนใจขอแจ้งราคาอีกทีอยู่ที่ 169,000 บาทเป็นรถ Nissan March 1.2 VL นะคะเป็นรถปี 2012 นะคะพี่ๆคันนี้นะคะราคา 169,000 บาทเท่านั้น เลขไมล์ 120,000 นะคะลูกค้าคะถ้าลูกค้าสนใจนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะเซลแอร์นะคะ บริษัท Thorauto นะคะอยู่แยกมินบุรีหรือสนใจเข้ามาดูตัวรถได้เลยนะคะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะแล้วถ้ามีคันไหนน่าสนใจนะคะแอร์จะรีบมารีวิวเลยให้พี่ๆดูให้พี่ๆชมกันเลยสวัสดีค่ะ